สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแม่ออกค้ำนะคะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือคุณพ่อนะคะ พ่อแม่ออกค้ำนะคะ ชื่อว่าพ่อวัดนะคะ วันมื้อนี้สิมากินยำตีนไก่นะคะ ผักเอียงอ่ะ
ใบประกอบ
ผักอันนี้
ผักกาด
ผักกาด
หมอดสายสม
กิน
มา มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลย
ผึ่งน้ำมันก็งุ่มหมด แบบหลัก มันเป็นยักษ์ก็เงียบกันเนี่ย ผัก กาดขาวขึ้นแล้วโลละขีดละ4 บาท ผักกาดขาวขึ้น มันแนวขึ้นหมดทุกอย่าง
โอ้
ตีนไก่
ยุ่งยุ่ง
กินน้ำเจ๊
ยุ่งยุ่ง มาแบบจะครับได้ของเนี่ยยุ่ง แบบ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินยำเด้อ ได้
นี่ยังหลายหิววะ
ยำ บวน
ทดน้ำไม่จืดฝืนน้ำไม่หุ่ง
มันมีแต่ พริกเนาะ
หิวหลายเว้ย
แซ่บ ใส่ใบประกอบมานำ
เพิ่งยังใบประกอบยังมีอย่างเลย
สมุนไพร
ร้อนจะมาถึงมึงไง ยุ่งอะไร
ฟ้าเปิดมันบ่ฝนบ่ตก มือไทยบ่ได้ ฝนตก ฝนตกแห้งแล้ว ตกบ่ยากเกิด
ปล่อยเขาเกิดว่าเขาจะหยาเกิดว่า
เขาเกิด
อุ้ยยุ่ง
มียาขาวจังหน่อยเนาะ
ยังยาเขา ยังยาเขา
ยาขาวเหรอ ว่า ผมห่วงเขาเนี่ยยาขาว ภาษาใหม่ ยาขาว
<laughs>
<laughs>
ยาขาวเขาต้องกินน้ำ จำจุเดี๋ยวมือหนังก่อน
ได้เบิดตัวอย่าง เดี๋ยวจะคนมาก
แต่ว่าเจ้ามากกว่า
ถึงใจ แซ่บแซ่บ
งัดบ่ เอาเนี่ยตีงัดเลยเนี่ย
มันหนัก กินนะ ต้ม ไม่เผ็ดต้มๆ แซ่บ สดน้ำเนี่ย
คือว่าหน แม่ป่ามุกเราแม่ป่ามุกก็ไปใช้
กินผักหลายๆ บำรุงร่างกาย ผักมีประโยชน์ร่างกายต่อร่างกาย
มึงไปหากล้วยบ่มื้อ
ไปอยู่
มากินก่อนบ่
กินให้พี่น้องเมืองเขาก่อนเอาไป หา สัตว์
กล้วยมีจักตัวอยู่
นี่ มันหลายดอก ก็ไปตัว10 ตัว
<laughs> บ่เคยไป หนูบ่เคยไปเบิ่งกล้วยจักเทื่อฮะตั้งแต่หลายปีเดียว2-3 ปีแล้วบ่ได้ไปเบิ่งกล้วยเบิ่งงัว
แล้วเป็นยังไงกล้วยวะ
มันเป็นไหนไงถ้ากล้วยร้องเป็นยังไง สิคือนิทานเขาว่าไง พ่อแม่ใส่ไปหาควาย ไปเอาควายเขาเจ้ากินน้ำเสื้อให้ควายเจ้าของโยนอยู่ซื่อๆบ่ได้กินน้ำ
จางมัน ได้กิน
บ่จักควายเจ้าของเอาควายผู้อื่นไปกินน้ำนะ วันนี้พ่อแม่ก็ถามว่า ไปเอาควายกินน้ำแล้วบ่ไปเอาแล้ว แล้วที่จริงมันควายเจ้าของเอาไปกินน้ำ แล้วควายผู้ใด
ทำไง
เล็บมือนาง
เฮ็ดเองเลยครับนี่เรื่อง บ่เห็นตอนเฮ็ดครับ งวดหน้าจังเฮ็ดให้เบิ่ง ตอนเฮ็ด
เนื้อนาซอยจุอะ อาหารมักอีหยังกะหมู่มักอีหยังหลายที่สุด ซอยจุว่ะ
บ่ กินได้
ฮะ
เสียสุขภาพ
ชอบกินเลย
กินได้ก็เสียสุขภาพซอยจุ
กินเนื้อละเทื่อสองเทื่อ
ม่วนนี่ล่ะ กินได้ได้กินผักหลาย นุ่งสายตานำ
อ๋อเขาจะก็กินมันเบิดซะ เอา ให้มาเสียสุขภาพ
หมูใส่ใบมะกอก สมมันหวาน
กินคำใหญ่มึง อิ่มละ อิ่มแล้วให้พ่อกินนั่งมึงพ่อกินไปเลย อาจจะได้ยินเสียงรถแน่นะคะอยู่ไกลทางรถ กระไรป่า ขางป่า
พูดเลย ภาพเนี่ย
เดี๋ยวซอยจุเทื่อหน้าสิเอิ้นแม่ปอมุกมา แม่ปอมุกจักหายไปไหน
เอา กินต่อกินต่อ
กินมันเบิดเด้อเจ้า ข้อยสินั่งถ่า นั่งถ่าเบิ่ง
แซ่บ
ยัดติล่ะ
ใส่หลายผัก ตัดคำใหญ่ๆ มันยังแซ่บ แล้วไปเรียนคำน้อยเขาจะว่าบ่กินแต่กิน
เบื้องหลังหิว เบื้องหลังหิว
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
กินผักขาบ เอากินมันเบิดสิผักไง ผักกะแพง มีแต่แนวมันแพง
บ่แพงหรอก
เขาแพงเขาบ่ขายหรอกจ้ะ เขาก็สามสิปลูกได้นำล่ะ มันฮ้อน ผักปลอดสารพิษเนี่ยนี่ มันจะแมงกิน
เอาผักมาเลยพี่น้องเนาะ
จ่อยใส่ตา
ผักพันเล็บ โอ้ พันตีน มันสิเดียวพันตับได้ อันนี้ผักพันเล็บมือนาง
ยัดจ้ะ
จำมามันก็
บ่าววัดผ่าสวบ กินมันเบิดส่วนเทื่อเดียวเลย คนนั่งเบิ่งก็หิว แต่ว่ามันกินบ่ได้ มันเป็นแสบหลาย แต่ว่ามันอิ่มท้อง
ใส่สมดี
ยกไปตอกสดเลยไม่ได้
แซ่บพี่น้องแซ่บ
คนมองกันแรงมองแล้วกินบ่ได้อิ่มแต่ว่าเป็นตาแซ่บ
อ้าว
ก็ขอกราบอำลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะคะ
ครับ
ค่ะ ขอกด Subscribe ช่องแม่ออกค้ำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย